สวัสดีครับ วันนี้ The Gadget นะครับพามาสอนตั้งค่านาฬิกาปลุกนะครับในนาฬิกา Xiaomi Smart Band 6 ซึ่งเป็นนาฬิกาที่ได้รับความนิยมค่อนข้างจะสูงในตอนนี้นะครับเพราะด้วยราคาเปิดตัวที่เย้ายวนมากเลยเนาะฟีเจอร์ค่อนข้างจะเยอะนะครับฟีเจอร์สำคัญของเจ้า Smart Band 6 เนี่ยคือนาฬิกาปลุก ซึ่งผมบอกแล้วว่าตัวสั่นของนาฬิกานี้ค่อนข้างจะมีความรุนแรงพอสมควร ซึ่งถ้าใครที่เป็นคนที่ตื่นยากเนี่ยผมว่าตัวนี้เหมาะครับลองซื้อมาเล่นกันดูนะก็วิธีการเข้าไปเนี่ยก็ unlock หน้าจอเมื่อกี้ unlock หน้าจอเสร็จแล้วเข้ามาที่เจ้า alarm นะครับคราวนี้ alarm เนี่ยกดเข้าไปนะตอนนี้จะเห็นว่าของผมเนี่ยมันไม่สามารถจะกดบวกได้ คือไม่สามารถจะกดเพิ่มได้ ผมต้องล็อก สักอันหนึ่งก่อนให้มันออกไป สมมติว่าลบอันนี้ทิ้งไป ตอนนี้จะพบว่า ของผมเนี่ยสามารถเพิ่มได้ละพอเพิ่มได้ปุ๊บผมกดบวกนะครับ แล้วเสร็จแล้วเราตั้งเวลาสมมติว่าพรุ่งนี้จะตั้งให้ปลุก 7:12 นาทีโอ้ขอโทษที ด้วยความที่หน้าจอเขาเล็กปุ่ม ตัวสัมผัสเนี่ยก็น่าจะเล็กเหมือนกัน มือผมใหญ่นะ ก็เลยลำบาก โอเค เสร็จปุ๊บพอกด 7:12 เนี่ยเขาถามว่า once ก็คือครั้งเดียวนะครับ ของพรุ่งนี้วันเดียว หรือว่าจะตั้งเป็น repeat ตามวันด้วย นะ แล้วแต่เราผมเลือกว่าครั้งเดียวแล้วกัน แล้วกดถูกเข้าไป เสร็จแล้วเวลาเลือกเนี่ยครับให้เขาทำงานเนี่ย เราเข้ามาตรงนี้แล้วกดติ๊กถูกนะครับ ติ๊กถูกนี้คือเขาทำงานละ พรุ่งนี้เช้า 7:12 นาทีตามนาฬิกาของเรือนนี้ที่ซิงก์กับมือถือ เขาก็จะปลุกเราด้วยการสั่นนะครับ ที่ตัวเรือนนาฬิกาเพื่อให้เราตื่นได้นะครับ อันนี้ก็เป็นฟีเจอร์ค่อนข้างจะ มีประโยชน์นะ ผมมองว่าด้วยความสั่นแรงของเขาเนี่ยไม่สามารถปรับอะไรได้แล้วเนี่ยเราเอาพวกนี้มาเป็นประโยชน์ซะดีกว่านะครับ ดีกว่าจะปล่อยทิ้งไว้เฉยๆว่าซื้อมาแล้วใช้ไม่เกิดประโยชน์อะไรนะครับ โอเค ครั้งหน้าก็จะพามานำเสนอฟีเจอร์ที่สำคัญอื่นๆอีกครับ ขอบคุณครับ